สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Bannapon Pharisi ปวส1แผนกอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นค่ะ วันนี้จะมานำเสนอ วงจรเข้ารหัสแบบดิจิตอลค่ะ ค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ
14
วันนี้จะมานำเสนอ
อยู่14ส่งไป
วงจรเข้ารหัสแบบดิจิตอลนะคะ
มาสิ
ค่ะ
เป็นไงบ่มี
ก็จะ
อีสองอีสอง
เข้า 8 ออก 3 นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น Input ตรงนี้ก็จะเป็น Output นะคะ
ไงปวดบ่มี
ค่ะ ก็จะมาดูตารางให้มันสอดคล้องกันนะคะ
เดี๋ยว นับกันว่า จานมึงเองเลยนะ
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น Data Input นะคะ Data Input ก็จะมี
ไปยังไงก็ไปว่าสามแต่เนี่ย
D1 D0 D1 D2 D3 D4 D5 D6 D7 นะคะ
มึงอย่ามาทำมาอยู่กับกูเลย
ตรงนี้ก็จะเป็น Output นะคะ Output ก็จะมี
นี่ใช่ไหม
Q0 Q1 Q2 นะคะ
มันหลงแต่ว่าอันไหนกูถิ่มอันไหนกูบ่ถิ่ม
ค่ะ เมื่อ Data เข้ามาเป็น Data Input เข้ามาเป็นแบบนี้
เอาจริงเลย
Output ก็จะออกมาเป็นประมาณ
เอาทุกดอกแล้วพวกนี้
ที่ละโตได้บ่
นี้นะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น
ถิ่มมาใบเดียวมึงสิกูถิ่มแปดใบดี
ขวดล้างขวดล้าง
encoder นะคะตรงนี้ก็จะเป็น
ถึงว่าอะไรไง
input นะคะ ก็จะเป็น A0
เออบอกงูเอ้ย
ตูดมันคือบ่
A1 A2
นี่บอก
ติงคนจังบอกกูมีเต็มเดียว
ตรงนี้ก็จะเป็น output นะคะ
มึงว่าเรา40
Q0 Q1 Q2 นะคะ
เอาจ้าสาม
ต่อไปก็จะมาดู block diagram
บอกตูดจอ
นะคะ
บอก
input ก็จะเข้า 4 output ก็จะออก 2 นะคะ ค่ะส่วนตรงนี้เป็นตารางความจริงนะคะ
จะเลือดเดือ คุยได้มัน
ค่ะ input เข้าก็จะเป็น
บักตูด ให้แม่มึงแดงจึ้งคืงแล้วบ่มีดอก
1000 ส่วน
เดี๋ยวกัน
output ออกก็จะเป็น 00
ยังตื่น
สองสอง
ค่ะ ต่อมา input เข้า
หาไม่ว่าตัวไปเลย
ก็จะเป็น 0100
โอ้ยจะสีจั่วแหวนจะแตก
output ออกนะคะ ก็จะเป็น
จัวมีเก็บน้องตุน
10 ต่อมาค่ะ
เอาไป
input เข้าก็จะเป็น
ไม่กูไรเลยหรอก
0010 output ออกนะคะ ก็จะเป็น
นี่ นี่ว่า
01 นะคะ ต่อมานะคะ input เข้าก็จะเป็น 0001 นะคะ
มีหก
output ออกนะคะ ก็จะเป็น
สร้าง
11 นะคะ ต่อมานะคะ input เข้าก็จะเป็น
โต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  โอ้มาสีแดงอีกแล้ว
0000 output ออกนะคะ ก็จะเป็น
เอา
x x x คือค่าที่ไม่แน่นอนนะคะ
โน่ตี ไหล
จะเป็น 1 ก็ได้หรือเป็น 0 ก็ได้นะคะ ต่อไปก็จะมาดูวงจร
นี่เตะปากสุดรถ
ภูมินขออีเก้าเนี่ย
เข้า 8 input
ขอบคุณครับ
ออก 3 output นะคะ
สูตรไหนมาสุด
ต่อไป
เอ้า
D0 D1 D2
บัว
ว่า
D3 D4 D5 D6 แล้วก็ D7 นะคะ
ต้องเป่าทุนเนาะตูด
ก็จะเป็น input นะคะ
เดี๋ยว
ส่วน Q0 Q1 Q2 นะคะ ก็จะเป็น
รถแข้งเนี่ยผีเอียดถือโมโมโมเนี่ย
output นะคะ ค่ะ
กูตอมหกนี่เก้า 21
Q0 นะคะ ก็จะเท่ากับ D1 บวก D3 บวก D5 แล้วก็บวก
ก็แม่นล่ะตองห
D7 นะคะ ต่อมานะคะ
ซ้ำนี่ก็เดี๋ยวมันบ่ผิดเลย
Q1 ก็จะเท่ากับ D2 บวก D3 บวก
ตองหกเนาะ
D6 แล้วก็บวก D7 นะคะ ต่อมานะคะ
28
Q2 นะคะ ก็จะเท่ากับ
28สิกู 21 นี่ 30
D4 บวก D5 บวก D6
30 จาน
แล้วก็บวก D7 นะคะ
21 เอ็ดก็น่า10บักฮะมึง โอ้ยอย่ามา
ค่ะก็มีประมาณนี้นะคะ
ลิ้น ครับเจ้า 28
วงจรเข้ารหัสแบบดิจิตอลนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ